เฝ้าหม้อข้าวดีๆ อย่าให้ไฟไหม้หม้อข้าวเด้อ ได้ยินบ่ล่ะขาว
ยินอยู่ดอกแม่ แฮงหนาวนี่ แม่จักเป็นหยังจ่มเก่งเก่งแหมแต่ละมื้อ
อรุณสวัสดิ์ เอ้ย เด้เด้ สวัสดีครับ เออ มาสวัสดีแต่เช้าเลยไอ้ขาว เออ สวัสดีครับ
อะไร
สวัสดีครับเร็ว สวัสดีครับ จะกินอะไร กินไหม อ่ะ ยืนขึ้น
หน้าที่ของขาวอีกอย่างหนึ่งคือต้องมานึ่งข้าวยามมื้อเช้านี่ล่ะนี่ โอ้ย ข้าวก็ขึ้นห่วยๆ แล้วหอมก็หอมแท้เนาะ ใกล้สิสุกแล้วมั้ง หนาวก็หนาว นึ่งข้าวแล้วก็ โอ้ย ผิงไฟขึ้นหม้อนึ่งข้าวนี่ล่ะเนาะ มันอุ่นดี เข้าเวรเบิดคืน โอ้ย ง่วงก็ง่วงแม่ โอ้ย แม่ แม่ หนาวจังเลยมื้อนี้เนาะ ขอผิงไฟแป๊บเด้อแม่เด้อ
เอ้า โอ้ อันนั่งผิงไฟนั่นไฟแตกเห็นบ่
อุ้ย ตกใจเบิดเลย
ตื่นไฟแตกเด้อ <laughs> เออ หมาตื่นไฟแตกก็เป็นเด้อ
โอ้ย ง่วงนอนอยู่นี่ ปาดติโธ่ อายข้าวก็ขึ้นฮวนๆ แท้ล่ะ หนาวก็หนาวไว้เนาะ เป็นตาผิงไฟนี่
เอานั่งลง เออ เอาล่ะ นั่งผิงไฟเฮ็ดโคโมอยู่จั่งซั้นล่ะ หนาวหลายว่าซั่น ทั้งหนาวทั้งนั่น ให้มาขอผิงไฟ
ดมให้แฮงจะค่ำเลยเด้อ โอ้ย หอมหลายแม่ หอมหลาย
ขาว ขาวเอ้ย เฮ็ดหยัง
บ่อินบ่ว่าขาวกำลังเข้าเวรนี่นะแม่
โอ้ คือทำหน้าที่ดีแท้ขาว หืม คือทำหน้าที่ดีแท้เนี่ย โอ้ คักเนาะ สิมาคาบรองเท้าเด้อนี่ ฮู้จักดี ไอ้ขาว ขาวนิสัยบ่ดีมาหาคาบรองเท้า แม่นบ่
แม่ ก็อย่าเว้าให้ขาวหลาย คาบเทื่อเดียวสองเทื่อหนึ่งดอก รองเท้าน่ะ
เอ้า ว่าจังไดก่อนน่ะนะ
ข้าวให้แม่เสร็จแล้ว แม่คาแต่เล่นโทรศัพท์หลายนะ เอาหม้อข้าวกันเด้อแม่เด้อ โอ้ย เล่นแต่โทรศัพท์หลาย ไฟไหม้หม้อข้าวอยู่ตลอดเลยแม่น่ะ
โอ้ย ขาวมันพูดอะ อย่าเข้าบ้านฉันมันว่า <laughs> สวัสดีครับ พุ่นน่ะ โอ้ย เอาหมูมานำอีกเลยเด้ มึงดูเนี่ย เอาหมูมา หมู
แม่ แม่ นึ่งข้าวยังเนาะ มื้อนี้ขาวจะมาทำหน้าที่เก่าเด้นี่ เดี๋ยวๆ ขอสำรวจที่นั่งก่อนว่ามีผู้ใดมานั่งบ่นี่นะ
อ๋อ มานั่งหม่องข่อยนี่วะ เอา ประจำที่เจ้าของ นั่งแบบลงโหลดแม่นบ่
ผมสีนวลครับ โอ้ย เสียงกุกกุกกักกักว่าแม่นผู้ใดล่ะ เฮ็ดหยังล่ะพ่ออยู่หั่นน่ะ ว่าแม่นผู้ใด ซั่นดอกเลยลงมาเบิ่ง
มาหาแนวกินให้ละ เออ ขาวเอ้ย รออยู่นั่นล่ะ
สังเกตนะ แมวไม่ค่อยสาระแน หมาเนี่ยสันดานสาระแน มึงสังเกตอาการสัตว์เดรัจฉานดีๆ นะ มึงเคยสังเกตกันหรือเปล่าไม่รู้
สวัสดีครับ แน่ๆ ลากรองเท้าไปเหียงล่ะ นี่คือปางโกเด้อ สิให้กินเด้อ กินบ่ล่ะนี่ อยากกินแม่นบ่ เออ อยากแม่นบ่ อยากติ
เจ้าสังเกตบ่ว่าแมวนี่นะเป็นสัตว์เดรัจฉานเหมือนๆ กันกับหมาเด้ แต่ว่าแมวเขาบ่มีนิสัยสาระแนเด้ บ่คือจั่งอันเจ้าหมาเด้
จะกินอยู่บ่นี่แซลมอนนี่ ฮะ เอาไหม เอาครับ เอาไหม หรือจะเอาอันกระดูก เอาโครงไก่ซะ เอาโครงไก่ไปกินเด้อ เนี่ย คอยกินตัวนี้ เข้าใจไหม เดี๋ยวรอแป๊บนึง เออ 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 ว่าซั่น เอามา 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 เอาขามา เอาขามาดิ เอาขามาก่อน นี่ เอาทำอย่างนี้แหละ เข้าใจไหม จะได้กินนี่ ถ้าทำอย่างนี้จะได้กิน กินก่อน ย่าน ย่าน
ย่าน ย่านถืกตี
ย่าน กลัวเหรอ
กลัว